REAM TV.
Atra the Championship.
ก็เติมมาทางด้านขวาแล้วลูกนี้มาที่สี่แม่ทำพลาดไปนิดนึงโอโซนโอโซนเคาะเลยแล้วก็ขึ้นไปได้แล้วทิปมาลูกนี้หมายเลขสิบแปดไม่ทันครับ
ได้นะครับมีได้บอลอยู่ทางด้านโอโซนโอโซนเบอร์สิบแปดคุณแทนเนี่ยเจอแซะออกข้างสนามไป
สนาม สนามเล็กแต่แต่ไว้พิษเหนื่อย โอโซนโอโซนได้ลูกสองโอโซนหมายเลขสิบแปดสิบแปดดึงขึงหลบไปทางด้านขวาขวามาลูกนี้ไม่ทันครับถลำไปนิดแล้วครับหมายเลขจริงทันทีลูกนี้เป็นประตู โอ้โหเป็นไงขึ้นนำไปเจ็ดประตูต่อห้า ตะกอให้ตะกอหลับหรือเปล่า ไม่ ครับ
นี่โอ้โหนะสำหรับทีมดารุสลามจูเนียร์บายบางช้างป่านะหอหมกทะเลย่าง โอ้โหนะตัดเสื้อตัดอะไรให้ครบนะครับ อัดฉีดนะ มีอัดฉีดด้วยนะอย่ามา โอ้ยเอาเงินเก็บขยะมาให้นะครับสุดโอ้ย
โอ้ลูกนี้เป็นไง ตีลังกากลับใส่เกียวอีกรอบยังไง เอาละครับดารุลมลูกนี้ได้ผลแล้วจะเตะขึ้นลูกนี้มันจะเฮยสับไปที่มันโอ้โหเป็นไง
บางยาเราเพิ่งมาแล้วก็
ยังไงเอ่ย
เขี่ยวออกหลังประตูไป
ใหญ่ลูกตั้งเตะครับ ของโอไงครับลูกนี้ ดารุลมสับลูกนี้อีกทีนึง เอาสอนยังไงแทะขึ้นมาผู้เล่นของตัวเองแล้วยังไงหมายเลขสิบแปดแปดดึงขึงเล็กหลบหลีกดึงหาเพื่อนไปเจอลาก
แปดคุณแทน
ฉุดกระชากลากส่งกองหลัง แล้วเปิดพังไปทางด้านกาบขวาหมายเลขแปดเก้าเติมไปทางด้านหมายเลขสิบแปดดันลูกนี้
เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยเป็นไง
ครึ่งละสิบห้านาทีนะครับ เนี่ยเราเราใช้กรรมการก็คือกรรมการสองท่านแหละเป็นกรรมการที่เอ่อเป็นคณะกรรมการของกรรมการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ครับ
นะครับซึ่งเป็นเป็นผู้ควบคุมการ
โอ้โห
ฟุตบอลของฟุตซอลไทยแลนด์แล้วก็บอลอาวุโส
อ้าวเข้าไปแล้วอาจารย์
อ้าวเป็นประตูไปแล้ว นี่ที่นันเริ่มเมื่อกี้ยังอยู่กับตออยู่เลยฮะตอนกลางวัน
กระสับ กระสับกระส่ายกระสับกระส่าย
ตอนนี้ย้ายแล้วฮะ
ย้ายค่ายย้ายค่าย
ย้ายฝั่งโอ้โหย้ายค่ายนะฮะ
เอาแล้วมา
เมื่อกลางวันนี่กี้ตาโตตอนนี้ย้ายค่ายแล้วฮะ
เอาแล้วมา
โอ้ยนะ
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไอ้เข้าไปโอ้โห
โอ้โหแน่นอนจริง
มาโอโซนนี่ทะลุเลยครับแต่
ตรงกลางออกครับ
ผัดมันก็เปลี่ยนผัดเข้ามาใหม่ปกติงงมันธรรมดา
ได้บอลทางด้านดารุ้ลอุลูม
ตอนนี้ผู้ชมกำลังมาหนาตาเลยครับจัดที่นั่งเลยครับเพราะเก้าอี้เราเลี้ยงไว้เยอะไม่ต้องกลัวครับ หมดเวลาครึ่งหลังครับสิบ
หมดเวลาครึ่งหลังนะครับก็เดี๋ยวเรามอบนะครับ
ประตูต่อห้า ผู้ชันไป
ผมอีกแล้วเหรอคนอื่นบ้างสินะอ่ะมาดามันมาเลยครับมาเลยครับ มามอบถ้วย
ต้องขอขอบคุณคุณไฟซอนนะครับ ที่ยังไม่ลืมบ้านเดิมครับ ก็พยายามติดต่อคุณไฟซอนอยู่ รับได้กับ
เออคุณสวัสดีฮะถ่ายรูปหน่อย
เพื่อน
โอเค คุณสวัสดีฮะเดี๋ยวถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ปริ้นปริ้นรูปให้อีกรูปหนึ่งเขาขอเพิ่มอีกหนึ่งรูป
เลย สาวๆมายืนบังกันหมดเลย
โอเคครับ
อะไรนะอ๋อแฟน
โอเค เอาเอารูปนี้นะเดี๋ยวขอให้มันตรงหน่อยได้ไหมไม่ตรง
หนูแม่นน เบอร์สี่นี่ครับ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูง
อ่า อ่าเดี๋ยวก่อนนี้ดู โอเคครับขอบคุณมากขอบคุณมาก ครับตอนนี้เป็นนักบอลอยู่ทีมสโมสรชัยนาทยูไนเต็ดนะครับ
R E A M T V.